สวัสดีค่ะ Yui in Lund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเห็ดพิษร้ายแรงทำลายไตถึงตายได้นะคะ นั่นก็คือ Toppig giftspindling ค่ะ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Deadly Webcap นะคะ เราก็มาเริ่มกันด้วยลักษณะของเห็ดนะคะ สำหรับเห็ดชนิดนี้นะคะ จะเป็นเห็ดสีน้ำตาลทั้งดอกค่ะ หมวกเห็ดจะมีขนาดประมาณ สี่ถึงแปด เซนติเมตรนะคะ ผิวหมวกจะด้านมีสีน้ำตาลแดงไปจนถึงน้ำตาลเหลืองค่ะ บริเวณตรงกลางของหมวกเห็ดก็จะนูนหรือแหลมขึ้นนะคะ หรือโค้งมนบางทีก็แบนราบค่ะ แล้วก็ใต้หมวกเห็ดก็จะเป็นครีบหนานะคะ ซึ่งครีบก็จะมีสีน้ำตาลแดงค่ะ ขาเห็ดก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีแถบเหมือนจะออกเหลืองนวลๆหรือออกสีขาวๆนะคะ สำหรับเห็ดพิษร้ายแรงทำลายไตชนิดนี้นะคะ Toppig giftspindling หรือ Deadly Webcap นะคะ ก็จะพบได้ในป่าสนที่มีดินเปรี้ยวค่ะ ป่าที่มีความชุ่มชื้น มีมอสปกคลุม แล้วก็มีต้นเบอร์รี่ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็จะเป็นแบบนั้น ก็จะพบได้ทั่วไปในประเทศสวีเดนค่ะ จะพบเห็นได้บางครั้งในป่าสนสูงหรือป่าต้นบีชค่ะ หรือในภาษาสวีเดนที่เรียกว่า bokskog นะคะ
เราสามารถพบเห็นเห็ดชนิดนี้ได้นะคะ ในช่วงเดียวกับที่เห็ดทรัสคันตาเลนขึ้นมาค่ะ หรืออาจจะเริ่มมีให้เห็นในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ แล้วก็จะมีมากในเดือนกันยายนจนถึงตุลาคมนะคะ หรืออาจจะมีจนถึงเดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมค่ะ ถ้าปีนั้นเป็นปีที่ฤดูหนาวมีอากาศที่ไม่หนาวมากนะคะ แล้วก็น้ำค้างยังไม่เป็นน้ำค้างแข็งค่ะ
สำหรับ Toppig giftspindling นี้นะคะ ก็เป็นเห็ดพิษร้ายแรงอยู่แล้ว แล้วเขาก็ยังมีคู่เหมือนที่มีพิษร้ายแรงด้วยค่ะ ในป่าเห็ดสวีเดนมีเห็ดพิษร้ายแรงหลายชนิดนะคะ ที่มีหมวกสีน้ำตาลขาสีน้ำตาล แล้วก็ครีบใต้หมวกสีน้ำตาลค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ขอแนะนำว่ามือใหม่หัดเก็บเห็ดควรหลีกเลี่ยงการเก็บเห็ดที่มีลักษณะดังกล่าวนะคะ โดยเด็ดขาดก็คือเห็ดที่มีลักษณะมีสีน้ำตาลทั้งดอกค่ะ ก็ควรที่จะเลี่ยงไปเลยสำหรับมือใหม่เก็บเห็ดนะคะ มือใหม่เก็บเห็ดนะคะ ที่สวีเดนเขาก็จะมีการแนะนำว่าไม่เก็บเห็ดที่มีสีน้ำตาลทั้งดอกนะคะ เพราะว่ามันมีหลายตัวมากค่ะ ที่มีพิษร้ายแรง แล้วเขาก็บอกว่าไม่ควรไปเก็บเห็ดที่กินได้ที่ขึ้นปนอยู่กับเห็ดพิษนี้ด้วยนะคะ เช่นเวลาเราไปเก็บเห็ดทัดคันตะเลนค่ะ ก็ควรที่จะมองดูดีๆค่ะ ไม่ควรที่จะแบบสาวๆเก็บๆมาโดยที่ไม่ได้ดูนะคะ หรือรวบเก็บเพราะอาจจะได้เห็ดพิษดอกเล็กๆติดมาด้วยค่ะ เขาขึ้นอยู่ในสภาพป่าเดียวกันนะคะ มีหลายคนที่พลาดเก็บเห็ดพิษสีน้ำตาลนี้ปนมากับทรัสคันตะเลนค่ะ บางทีก็ไปเก็บตอนเย็นโพล้เพล้ก็แล้วก็อาจจะพลาดได้นะคะ ซึ่งมันก็มีพิษทำลายไตค่ะ ถึงแม้ว่าจะปนไปในปริมาณที่ไม่มากค่ะ ถ้าท่านใดออกป่าไปเก็บเห็ดแล้วนะคะ กลับมาบ้านก็มานั่งตัดทำความสะอาดเห็ดแล้วปรากฏว่าเจอว่าเก็บเห็ดพิษสีน้ำตาลปนมาด้วยกับเห็ดที่กินได้นะคะ หรือเห็ดพิษอื่นๆนะคะ ที่ปนมากับเห็ดที่กินได้ผู้เชี่ยวชาญก็จะย้ำเสมอนะคะ ว่าให้ทิ้งทั้งตะกร้าเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะเราไม่รู้ว่าเห็ด Toppig giftspindling จะแตกหักปนไปมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเอาไปล้าง เอ่อ เศษเห็ดพิษจะออกไปหมดหรือไม่เราก็ไม่รู้ และที่แน่ๆก็คือความร้อนจากการหุงต้มไม่สามารถทำลายพิษในเห็ด Toppig giftspindling นี้ได้นะคะ ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือการทิ้งไปทางตะกร้าเลยค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาดูพิษแล้วอาการที่เกิดจากพิษในเห็ด Toppig giftspindling หรือ Deadly Webcap นะคะ ซึ่งเห็ดชนิดนี้ก็อยู่ในตระกูลที่ชื่อว่า Cortinarius ค่ะ แล้วก็มีสารที่เป็นพิษที่ชื่อว่า orellanine ค่ะ ซึ่งเป็นพิษที่มีฤทธิ์เฉพาะเจาะจงในการทำลายไตนะคะ ความร้อนจากการหุงต้มไม่สามารถทำลายพิษชนิดนี้ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้รับพิษเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะไม่มีการแสดงอาการเป็นพิษอะไรเลยค่ะในระยะแรก หรือถ้ามีก็จะน้อยมากนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงอาการของพิษหลังจากทานเห็ดนี้เข้าไปแล้ว สามถึงเจ็ด วันค่ะ บางกรณีถึง สิบสี่ วันค่ะ ถึงจะแสดงอาการเป็นพิษนะคะ ซึ่งอาการแสดงของอาการเป็นพิษก็คือกระหายน้ำอย่างรุนแรงค่ะ เหนื่อยเพลีย เจ็บไต ปวดหัว ปวดท้อง ปวดหลัง เจ็บตามกล้ามเนื้อในช่วงแรกของอาการแสดงอาการเป็นพิษนี้นะคะ ร่างกายจะผลิตน้ำปัสสาวะในปริมาณมากค่ะ แล้วต่อมาการผลิตน้ำปัสสาวะก็จะชะงักตัวและหยุดลงค่ะ ซึ่งถ้ามาถึงในระยะนี้แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่ไตถูกทำลายไปอย่างรุนแรงมากแล้วค่ะ แล้วก็ที่เราหาอ่านมานะคะ กรณีถ้าเราสงสัยว่ากินเห็ดพิษเข้าไปหรือเห็ดชนิดนี้เข้าไปนะคะ ก็ทำให้อาเจียนออกมาค่ะ ในขั้นต้น แล้วก็รีบไปโรงพยาบาล แล้วก็เล่าให้แพทย์ฟังนะคะว่าเราสงสัยว่าเรากินเห็ดพิษมา แล้วมีอาการแบบนี้แบบนี้ แล้วก็สงสัยว่าอาจจะเป็นเห็ดตัวนั้นตัวนี้ค่ะ เพื่อเขาจะได้สืบค้นข้อมูล แล้วก็หาวิธีการรักษาเราได้อย่างถูกวิธีและทันท่วงทีต่อไปค่ะ สำหรับการรักษานะคะ เอ่อ เกี่ยวกับว่าถ้าทานเห็ดพิษชนิดนี้เข้าไปแล้วก็ไตถูกทำลายนะคะ การรักษาก็คือการฟอกไตค่ะ แล้วก็ในกรณีที่รุนแรงมากๆนะคะ ก็จะต้องมีการผ่าตัดปลูกถ่ายเปลี่ยนไตค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เห็ด Toppig giftspindling หรือ Deadly Webcap นี้นะคะ ก็จะมีคู่เหมือนหลายตัวค่ะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ซึ่งเห็ดคู่เหมือนก็จัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Spindling ค่ะ ในภาษาสวีเดนนะคะ ซึ่งก็เป็นเห็ดพิษค่ะ เห็ดคู่เหมือนก็จะดอกเล็กใหญ่ต่างๆกันนะคะ ลักษณะเฉพาะบางอย่างแตกต่างกันไป แต่ลักษณะโดยรวมที่เหมือนกันก็คือหมวกขาและครีบใต้หมวกเห็ดจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
ดังนั้นจึงมีการแนะนำมือใหม่เก็บเห็ดกันเสมอนะคะ ว่าให้เลี่ยงที่จะเก็บเห็ดที่มีสีน้ำตาลทั้งดอกค่ะ เพราะว่าเป็นเห็ดพิษแล้วก็อาจจะเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Toppig giftspindling หรือ Deadly Webcap นี้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์แหล่งอ้างอิงสำหรับเนื้อหาต่างๆไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ตามไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมและดูรูปแบบชัดๆทุกสัดส่วนกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับ Toppig giftspindling หรือ Deadly Webcap แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะว่าไม่รู้จักไม่มั่นใจไม่เก็บไม่ชิมไม่กินค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ก็จะนำสาระเกี่ยวกับเห็ดมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะคะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ